ต้มจืดมันมีใช่ไหม เดี๋ยวเขาทอดให้มันเหลืองทอดไปก่อน จะเอาส้มปล่อยใส่
ลองสู้เติมใส่ยังใส่ยัง
เดี๋ยวมันสุกแต๊
จะใส่ละ วันหลังก็ถ้าไผ่ เขาก็5 4 3 2 1
ขอนี่ออกไปด้วย สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะเจ้าเรามาปะกันแหมแล้วนะเจ้า วันนี้ครัวบ้านๆนะเจ้า วันนี้จะมีอาหารเมนูอาหารสองอย่างเนาะ
เจ้า
วันนี้เจ้าจะแนะนำคืออาหารพื้นเมืองแบบบ้านๆคือ แกงตุนนะเจ้า อันนี้คือตุนนะเจ้า
แกงตุน
แกงตุนเขาก็มีที่เขาจะผสมกันก็คือพริกนะเจ้า มีพริกหนุ่มเนาะ
เจ้า
หอมแดง หอมขาว จะไข่นะเจ้า หั่นๆแล้วก็โขลกๆเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นเจอี้นะเจ้าเขาก็จะได้ ก็มีกะปิตัวนะเจ้าสิ่งที่ขาดไม่ได้กับกะปิคือกับน้ำปลาร้าตัวนี้ตัวนะเจ้า
นี่ค่ะ น้ำปลาร้านัว
น้ำปลาร้านัวนะเจ้า พอดีตอนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะเขาก็เอาพริกลงนะเจ้าเนาะ
แล้วก็
ตำได้ตีแล้วเขาก็เอาพริกลงนะเจ้า น้ำเดือดเรียบร้อย ดำเปิดน้ำปลาร้าเขาก็ใส่น้ำปลาร้าตัวมันจะได้นัวๆนะเจ้า พอน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วเขาใส่ปลาร้าให้สักหนึ่งทัพพี หอมชื่นใจ หลังจากนั้นมาเจ้าน้ำเดือดเสร็จ
เอาปลาลง
น้ำเดือดเขาก็บ่ต้องเดี๋ยวมันเดือดแต้ๆกันเลย
เอาลงเลยลงเลย
มันเดือดแต้ๆเลย เรากั้มนะเจ้า เอาตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะเจ้า ป่านะเจ้าเอาป่าลงเลยนะเจ้าเนาะ เราต้องคนตัวเนาะ
เจ้า รอให้มันเดือด
รอสักครู่นะเจ้า
ช่วงรอเดือด
เสร็จช่วงรอเดือดเขาก็
เจ้ามาดูอีกเมนูหนึ่งนะคะ
แนะนำอาหารของน้องดำ
อันกะเพราผัดกะเพราเต้าหู้นะคะก็จะมีเต้าหู้ นะคะที่ทอดแล้วเอาไปทอดให้เหลืองนะคะ เสร็จปุ๊บเรามา จะมี พริกสดกับกระเทียม มีหมูบดมีใบกะเพรา มีผงปรุงรสนะคะ เดี๋ยวเราเอา พริกลงเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย ผัดให้เข้ากัน ผัดจนหอมนะคะจนมันเหลือง ตามด้วยหมูนะคะเอาหมูลงไปผัดเลย ผัดให้เข้ากัน ผัดให้จนสุกเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ปรุงรสแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะคะ เหยาะน้ำหน่อยนะคะ ว่าละมาละ หมู
ดำหมดเลย
ผัดให้เข้ากันนะคะแล้วตามด้วยผงปรุงรสเอานะคะ ฉุนกันเป็นแถวนะคะ เท่านี้ค่ะแล้วพอเดี๋ยวเราเดือด พากันกระเจิงว่าฉุนพริกนะคะ เดี๋ยวพอเดือดนะคะพอเดือดแล้วอะไรแล้วเราก็ใส่ใบกะเพรา แล้วเดี๋ยวเรา <coughs> มาราด เต้าหู้ที่เราทอด ให้เหลืองนะคะต้องทอดให้เหลืองๆนะคะไม่งั้น คือมันฉุนพากันหลบเป็นแถวเลยค่ะ นะคะ อ้าวตามด้วยใบกะเพรา
ตูนใส่เลยบอก
เอาตูนใส่เลยตูนใส่
ค่ะ กันนี้ อันนี้เอาตูนใส่หน่อยเจ้า
ค่ะ
เยอะไปไหม
คือพากันฉุนไปหมด
เยอะไปจะดำพอกันบอกเยอะเลยนะ
พอ แล้วปิดฝารอให้มันเดือดนะ อันนี้กะเพราผัดกะเพราเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาราดเนาะ
รอสักครู่นะเจ้าแกงเอาตุนลงนะเจ้าเนาะ
ตุนรอเดือด รอเดือดก็ได้
ครับ
นี่นะคะเสร็จแล้ว เนี่ยค่ะทำได้ง่ายมากเลย แล้วเราก็มาราดที่เต้าหู้ที่เรา ทอดไว้ให้เหลืองๆอะค่ะเหลืองๆกรอบๆนี่เขาเรียก กะเพราเต้าหู้นะคะ กะเพราเต้าหู้ทอด ลองทำดูหน่อยค่ะ
โอ้น่ากินเนาะ
เจ้า
โอ้ถ้าจะลำก็ได้ได้กินแล้วเนาะ
เจ้า เจ้า
เรียบร้อยอย่าง
เสร็จแล้วหนึ่งอย่างเดี๋ยวรอฝั่งนู้นรอเดือด
เรา
เดือดแล้วเดือดแล้วทางนู้นเดือดแล้วเดือดคน ขออนุญาต
แกงตูนถ้าจะรอสักระยะเนาะเดี๋ยวจะต้องใส่ ส้มปล่อยด้วยเจ้ากับมะเขือส้มนะเจ้าเนาะรอสักกำกันนะเจ้า ส้มปล่อยกับมะเขือส้มเสร็จก็ แล้วก็ ใส่หน่อยลงก่อน มัน ออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนะเจ้า
เจ้า
แต่แบบเปรี้ยวเยอะ
เจ้า บางคนใส่ส้มปล่อยไปแล้วถ้ามันยังไม่ บะส้มเจื้อเนาะเขาก็จะบีบมะนาวไปโตย รอน้ำเดือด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 นะคะ
เอาดำปรุงกัน ขยับไปฮะไปตะพ้นเอาก่อนแต่ทางไหน
นี่เรารอน้ำเดือด
น้ำเดือดน้ำหน่อย
ใส่ผงปรุงแล้วเนาะ
ใส่เรียบร้อย ในตัวก็เอา
เดี๋ยว รอ
สักแป๊บหนึ่ง
สักครู่นะคะพอมันเดือด แบบเป็นที่แบบบุ้ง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 แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ส้มปล่อยกับมะเขือส้มนะคะพอมันเดือดพอตูนเราเดือดเสร็จอะไรเสร็จนะคะเดือดปุ๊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 ดเลยเราก็ใส่ส้มปล่อย ใส่ส้มปล่อยเข้าไป เจ้านี่นะคะ
เขือส้มเจ้า
เจ้าตามด้วยมะเขือส้มนะคะ
น้ำเคาะเลย
ตามด้วยมะเขือส้ม
เลยมะเขือส้มคือมะเขือเทศนั่นแหละค่ะ
มะเขือเทศนะคะส้มปล่อยนี่ก็เป็น ผักทางภาคเหนือนะคะ ถ้าทางอีสานนี่จะเป็นผักติ้ว แต่ก็ไม่ใช่แบบเดียวกันนะคะแต่รสชาติเหมือนกัน นี่นะคะ พอเราใส่เรียบร้อยหมดแล้วเรารอเดือดอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ยกทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะเผื่อบางทีมันยังไม่เปรี้ยวบางคนเขา
ก็ชอบเปรี้ยวเนาะ
น้ำมะนาวเนาะ
ชอบเปรี้ยวก็เอามะนาวใส่หั่น ไหนลองชิมเอารสชาติกัน ใส่อีกอ่ะ
มะนาวมะนาวเนาะเอามะนาวหน่อยเนาะลองชิมก่อนลองชิมก่อน
ฮะ มะนาวใส่อีกเหรอ
มะนาวก่อนไหมมะนาวไหม หนูว่ามะนาวนะ
นิดนึง
เนาะมะนาวเนาะมันจะได้ออกเปรี้ยว
ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็เอามะนาวใส่นะเจ้าบีบมะนาวใส่เล็กน้อย ถ้าคนชอบเปรี้ยว
เห็นเราทำอย่างนี้มาคุณย่าก็ทานนะคะ ทำให้คุณย่าต่างหาก
แต่บอกใส่พริกของอย่างเนาะ
ค่ะของย่าไม่ได้ใส่พริกแต่อย่างอื่นใส่เหมือนกันหมด
นี่ก็คือกับข้าวแบบบ้านๆเนาะกินแบบง่ายๆ
เจ้า เสร็จแล้ว ขออนุญาต
ใส่ถ้วย ป่าขึ้นตะบน
เจ้าจะเอาตัวขึ้น
เดี๋ยวเรามาจิ้มกันนะเจ้าเนาะ เมื่อแรงนี้เราจะกินแกงตูนใส่ป่านะเจ้า
ค่ะเสร็จแล้ว เจ้า
กับอะไรอย่างก็ดำ
ผั
ผัด
ดกะเพราเต้าหู้ทอด
ป่า
เต้าหู้ไข่นะคะ
สวดถ้วยเลย
นี่แหละค่ะ เมนูของพวกเราวันนี้
เมนูแบบบ้านๆนะเจ้า
บ้านๆนะคะ
กินง่ายๆเจ้า นี่คือแกงตูนคนเหนือเขา
เจ้า
แกง
น้ำของเราเหรอ
ตูน
โอเค
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า
นี่นะคะ
เสร็จเรียบร้อยนี่คือแกงตูนแล้วก็
ผัดกะเพราเต้าหู้ค่ะ ผัดกะเพราเต้าหู้ทอด
ดำ <coughs> อันนี้เราก็มากินกันนะเจ้าแมลงนี่เริ่มหิวเข้าเนาะเพราะว่าวันนี้
มานะคะมาทานด้วยกันค่ะ
ดูแลย่ามา
มันก็เย็นแล้วพอดีเนาะ
ใช่เราก็ต้องเพิ่มพลังโดยการกินข้าวนะเจ้า
มาทานด้วยกัน เพิ่มพลัง เจ้า
นี่คือข้าวเหนียวแต่พัดนี่เขา
ได้หมด
เจ้าได้เนาะ
ได้หมดข้าวเจ้าก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้แล้วแต่ นี่เราลองแกงตูนก่อน
ลอง sample ดูเนาะ
sample ก่อนนะคะ
แล้วก็เข้าขยงไปหน่อยเด้อ ทางเหนือประกอบ
มานะคะมาทานด้วยกัน
ก่อนอื่นเราต้องจำก่อนนะเนาะ ข้าวหอน เอากำใหญ่ <laughs> จำแล้วก็ สุดยอดเลย
สุดยอด
กันตูนหอนอยู่
ต้องกินร้อนๆน่ะค่ะถ้ากินร้อนๆนี่แบบมันจะได้อรรถรสมากเลยค่ะ มานะคะใครอยาก
อร่อยเต๊ะเลยเจ้าแล้วก็จะลองจิ้ม
ลองชิมนี่นะ
อาหาร
ผัดกะเพราเต้าหู้ทอดนะคะเป็นของภาคกลางนะคะ
ค่ะ อาหารคือแบบคนภาคกลางนะเจ้าอันนี้เต้าหู้ทอด
เจ้า
แบบเต้าหู้ไข่เนาะ
เต้าหู้ไข่เอาเต้าหู้ไข่อะค่ะเอามาทอดให้เหลืองๆแล้วก็ผั
คงจะเป็นของรสชาติหนึ่งเนาะ
ดกะเพราเอาผัดกะเพราหมูหรือเนื้อก็ได้เอามาราดอีกทีหนึ่ง
เราจะกินแล้วนะเจ้า
นี่นะคะ
มากินด้วยกัน สุดยอดเลยดำ อร่อยมากเลยข้าวเหนียวเขา ใส่
สดตัวหน่อยสดตัวหน่อย
สดแกงตูนเหมือนกัน ต้องเลยเลย
อีกคำอีกคำ
มาเอามากินด้วยกันนะเจ้าเนาะ ข้าวติดมือ อัน น้ำดาวอะข้าวติดมือ
น้ำพูด
ก็วันนี้นะเจ้า
เราบ้านๆกันเองกันเองเนาะเฮฮา
เอามากินด้วยกันเนาะ กินข้าวแบบบ้านๆทำอาหารแบบบ้านๆแกงตูนใส่ป่าน้ำผัด
เจ้าขาดไม่ได้นะคะแกงตูนเป็นอาหารภาคเหนือและอีสานคือใส่น้ำปลาร้าปรุงรสสำเร็จนะคะใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะตามเบอร์ที่ขึ้นนะคะแล้วก็มีแกงตูนมีผัดกะเพรา
ใส่ปลาร้าให้หน่อยอร่อย ข้าวติดมือ
เต้าหู้ไข่ทอดนะคะ
เดี๋ยวแมลงนี่เรามากินกันนะเจ้า
ค่ะเชิญนะคะ
ถ้าจะได้ก็ขอฝากเนาะเจ้าดูใน เพจคนเหนือนะเจ้าของแล้วก็
เจ้า
YouTube ของคุณนายยุทธภูมินามวงศ์แล้วก็ Facebook อย่างก็ช่วยกันดูก็ขอขอบคุณนักๆนะเจ้าที่ดูที่เปิดชมเนาะ
ค่ะ ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ตัวนะเจ้า แกงตูนแบบบ้านๆนะเจ้า
เจ้าในเพจคนเหนือนะคะเพจยุทธภูมินามวงเพจคนเหนือนะคะ
เจ้า อัน
ติดตามด้วยค่ะ
วันนี้ก่อเต้กันนะเจ้าวันพุธจะปะกันแหมกำบุ้งว่า
เจ้า จะมีเมนูเด็ดๆอีกค่ะ
เขาบอกแต่ว่าจะแกงหยัง แกงหยังเขาก็มาพอกันแหมกำนะเจ้าเนาะ
เนาะ เจ้า
อันวันนี้ก็ขอขอบคุณนักๆเนาะขอบคุณนักๆนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ไป เจ้า
เอาติดมือเจ้า
มาค่ะมาค่ะเชิญ
เอาติดมือเจ้า